ครับสวัสดีกันครับ วันนี้ก็ได้มีเวลาว่างนะครับก็จะมา พาชมนะครับเครื่องนวดข้าวนะครับที่ทำขึ้นมาใช้งานนะครับ ก็จะมาคุยเรื่องการที่จะปรับปรุงเครื่องนะครับแล้วก็ ปัญหาอะไรต่างๆนะครับ ครับวันนี้ก็ พามาดูปัญหากันก่อนนะครับ นะครับ ก็ ถือว่าไม่เป็นปัญหาใหญ่นะครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็สังเกตดูว่าเหล็กมันจะถ่างออกมานะครับถึงตรงโน้นเลยนะครับ สาเหตุที่ถ่างก็คือ เวลาเราไป ทำงานนะครับฟางที่มัน โดนน้ำนะครับที่มันชื้นนะครับ ประมาณว่าโดนฝนนะครับ มันก็จะเข้าไปพันในระบบนะครับ มันก็จะดันนะครับ ดันทำให้เหล็กนั้นมันถ่างออกมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> วิธีแก้ไขนะครับแก้ไขผมก็จะ เชื่อมเป็นเหล็กนะครับ เพื่อที่จะรัดแล้วก็มายึดน็อตลงมานะครับให้มันสนิทนะครับ มันแข็งมากนะครับเรากดไม่ลงนะครับแต่ว่ามันสามารถดันออกมาได้นะครับ <coughs> ใครที่จะทำนะครับ ก็ ทำไว้เลยนะครับ ใช้เป็นเหล็กเชื่อมลงมานะครับแล้วก็มายึดนะครับ ทั้งสองช่วงนะครับ มันก็จะไม่มีปัญหาภายหลังนะครับ ชุดตะแกรงร่อนข้าวนะครับ นี่เป็นถุงเครื่องมือนะครับซึ่งขาดไม่ได้นะครับชุดประแจนะครับ ต้องมีติดไปเลยครับ <coughs> ตะแกรงร่อนข้าวก็จะปรับปรุงใหม่นะครับก็ ปีนี้ก็ ทำเงินได้ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ จะซื้อเหล็กแผ่นมาทำใหม่นะครับ นะครับหญ้าที่ผมได้พูดไว้ตั้งแต่คลิปของปีที่แล้วนะครับคลิปเก่านะครับ ก็คือชนิดนี้นะครับ นะครับถ้าเราใช้ตะแกรงถี่นะครับ แบบอย่างที่ผมใช้นะครับ มันจะลงไปไม่ได้นะครับ นะครับ มันจะถูกบังคับออกมา ตรงนี้นะครับมาลงเข้าที่ตรงช่อง ข้าวที่2นะครับ เราสามารถที่จะเก็บออกได้นะครับเวลามันไปกองรวมกันเยอะๆนะครับ มันก็มีบางส่วนนะครับที่ แรงลม สู้น้ำหนักมันไม่ไหวนะครับมันก็จะ หล่นลงมาแล้วก็ไหลกลับเข้าไปนะครับก็น้อยมากนะครับ แทบจะไม่มีนะครับ อันนี้ที่ผมไป นวดมา ล่าสุดนะครับคือมันเป็น นาที่แปลงนาบริเวณตรงนั้นมันจะมีหญ้าชนิดนี้เยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับ ข้าวสำหรับที่เกี่ยวมือก็ยังติดมาเยอะมากนะครับ เยอะมากบอกเลยนะครับ แต่ว่ามันแทบจะไม่รอดลงไปในส่วนของข้าวเปลือกเลยนะครับ มันจะ ถูก ปลิวออกมาตรงนี้บ้างนะครับ แล้วก็ ลงไปข้าวที่2เราสามารถที่จะหยิบจับออกได้นะครับ ก็ ตะแกรงนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ห่างกว่านี้นิดนึงนะครับ นิดนึงครับ แต่อย่าห่างมากนะครับ ถ้าห่างมากไอ้เจ้าตัวนี้จะลงได้นะครับ แล้วก็ไอ้ห่างมากๆไอ้เศษฟางแบบนี้นะครับ มันจะลงได้ง่ายนะครับ มันจะลงได้ง่ายนะครับ ซึ่งพัดลมมันเอาออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะนะครับ พอๆกับเม็ดข้าวนะครับ อ่ะนะครับ <coughs> ก็ที่อัปเดตปีนี้นะครับ ก็มีชุดล้อนะครับ ไม่ได้ลงทุนนะครับ ก็คือมันเป็น เม็ดเงินที่ตัวเครื่องมัน หามาได้เองนะครับสำหรับปีนี้ก็ได้ไปประมาณสัก 7-8,000 บาทนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้ลงทุนนะครับ พอดีว่าจะ ซื้อเหล็กแผ่นมาทำชุด นี้ใหม่นะครับ แล้วก็ทำชุด ส่งฟางนะครับใหม่นิดนึงนะครับ นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เก่านะครับ เครื่องยนต์เก่านะครับ ที่ผมใช้กับเครื่องปั่นไฟนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้ก็ยกขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้จบฤดูกาลแล้วนะครับ จบฤดูกาลแล้วนะครับ ต้นทุนนะครับก็คือค่าน้ำมันนะครับ หมดไป 1,500 นะครับ น้ำมันหมดไป 1,500 นะครับ ทั้งน้ำมันเครื่องปั่นแล้วก็ รถลากนะครับ ผมใช้ตัวนี้เป็นรถลากนะครับ หมดไป 1,500 นะครับ ก็ได้มา 7,000 นะครับ 7,000 ถึง 8,000 นี่แหละครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ส่วนที่เพิ่มก็คือชุดนี้นะครับ ของปีที่แล้วผมยังไม่ได้มีเครื่องตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ รื้อ ชุด ลูกนวดมาแก้ไขอีกนิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ พารื้อให้ดูนะครับ อีกคลิปนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม